ใครจะใส่เป็นชีสแผ่นก็ได้นะครับ พอใส่ไปมันก็จะเริ่มแบบ ยืดนะครับ เดี๋ยวทิ้งมันก็จะยืดอีกนะครับ สวัสดีครับไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์นะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าคลิปหน้าอยากให้ทำเมนูอะไรนะครับหรืออยากสอบถามปัญหาต่างๆนะครับหรืออยากพูดคุยกับผมนะครับก็สามารถเข้ามาที่เพจ Facebook นะครับครัวบ้านสวนทวีแล้วก็คอมเมนต์หรือ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคำถาม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันครับเริ่มจากตั้งน้ำให้เดือดนะครับแล้วก็ การต้มเส้นมักกะโรนีหรือว่าสปาเกตตี้นะครับใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับ เพื่อเพิ่มรสชาตินะครับ อันนี้ผมจะต้มประมาณ1/3ห่อนะครับ ก็จะนำไปใช้ทำตัวอื่นด้วยนะครับแต่ว่าอันดับแรกผมจะทำเป็น แมคแอนด์ชีสก่อนนะครับ ก็ใช้เวลาต้มประมาณ7นาทีนะครับ ใส่ลงมาแล้วก็คนนิดหน่อย ก็ปล่อยให้น้ำเขาเดือดไปเรื่อยๆนะครับ ก็นี่นะครับหลังจากครบ7นาทีนะครับใครชอบนิ่มๆก็ ต้มเพิ่มอีกสัก 1-2 นาทีได้นะครับ ผมก็จะ ตักขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับผมจะใช้ กระทะใบเดิมเลยนะครับใส่เบคอนลงไปนะครับ ชอบมากชอบน้อยก็ แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวจะผัดเบคอนให้หอมก่อนนะครับ พอเบคอนเริ่มแบบว่า มีกลิ่นหอมแล้วนะครับก็ใส่ มักกะโรนีไปนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยนมนะครับ ผัดให้ตัว เส้นมักกะโรนีมันดูดนมเข้าไปนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยๆเติมนะครับอาจจะ ไม่ใส่หมดนะครับ จากนั้นสูตรผมนะครับง่ายๆก็ใส่ชีสดิปลงไปนะครับ ตัวที่เป็นไว้สำหรับจิ้มเฟรนช์ฟรายนะครับ ใส่ลงไปก่อน แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่า เขาจะมีความแบบเค็มๆมันๆอยู่แล้วนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยชีสนะครับอันนี้ก็ชีสสำเร็จรูปนะครับ แบบว่าที่ผสมมีขายตามห้างนะครับ ใส่ลงไปเลย ใครจะใส่เป็นชีสแผ่นก็ได้นะครับ พอใส่ไปมันก็จะเริ่มแบบ ยืดๆนะครับนะ เดี๋ยวทิ้งไว้มันก็จะยืดอีกนะครับ แค่นี้ใช้ได้แล้วนะครับ จะใส่พริกไทยเพิ่มก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปจัดเสิร์ฟกัน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ mac and cheese นะครับ ชีสแบบ ยืดมาก เราลองชิมกันดูนะครับ อร่อยมาก มีความแบบ เค็มๆมันๆหอมๆเบคอนนะครับ แล้วก็ ไม่ได้เค็มมากเกินไปนะครับ ใครชอบหวานตัดหวานหรือว่าพริกไทยได้นะครับ สูตรนี้จะบอกว่ากินได้เพลินๆนะครับนะยังไงก็ ลองไปทำดูนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ